ว้าวบาริลาน่าคาปูชิน่าอันนี้เป็นสายรุ้งด้วยแฮะน่าขโมยจังเลยอ่ะขอขโมยหน่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิกกี้จะขโมยของใครกันเนี่ย
Ballerina Cappuccina.
เฮ้ ว้า
บอกว่าอยากขโมยยังไงเล่า
โอ้โห โหนี่ของเธออย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสินายเดินเข้ามาในบ้านฉันแล้วบอกว่ามาจากขโมยของฉันอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยก็ดูสิมันเป็นสายรุ้งด้วยไม่เคยเห็นแบบสายรุ้งมาก่อนเลยแฮะ
โอ้ยตัวเนี้ยอย่างดีเลยนะเนี่ย
โอ้ยอย่างเจ๋งเลยระดับสายรุ้งเพิ่งเคยเห็น
ก็ใช่นะสิเอาล่ะแต่ว่าวันนี้เป้าหมายของฉันก็คือฉันจะ rebirth ให้ได้หลายๆรอบเลย
โอ้แย่แล้วแป๊บนึงนะเอ็นเจมีคนขโมย
ว้า ยโอ้ยแย่ละ โอ้
ไม่โอ้ยโอ้ยเต็มเต็มเลยเอ็นเจโดนฉันเต็มเต็ม
ย ตีทีเดียวโดนสองคน oh my god
เฮ้ยเอาเลยครับน้องๆทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Brain Rot Steal the Brainrot
ใช่แล้วเป็นเกมที่ทำให้ผู้คนหัวร้อนสุดๆไปเลย
ใช่แล้วแหละในวันนี้เนี่ยนะเป้าหมายของพวกเราคือการมาเก็บตังค์เยอะๆแล้ว rebirth กันนะเอ็นเจ
ใช่แล้วแล้วก็ขโมยของคนอื่นด้วย
และดูเหมือนว่าจะมีอีเวนต์อะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงกลางตรงนี้ด้วยอ่ะเหมือนว่าถ้าเราขโมย Brainrot ที่เป็นสีทองเอามาใส่ตรงเนี้ยมันก็จะเกิดอะไรขึ้นสักอย่าง
โอ้แล้วตอนนี้ก็มีอยู่2ตัวแล้วด้วยนะเนี่ย
โอ้ยเราต้องทำให้ครบ25นะ เอ็นเจ เข้าใจเปล่า
อ๋อเข้าใจแล้วงั้นก็ต้องขโมยของคนอื่นนะสิ
ใช่แล้วแต่ว่าอย่าลืมล็อกบ้านตัวเองด้วยล่ะ
เอาละฉันจะ rebirth ก่อนเลยชิกกี้
โอ้โอเค เอ็นเจ ส่วนฉันเดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้ฉันต้องการตัวที่มันชื่อว่าบรื้บรื้อปาตาปิมนะเพื่อจะ rebirth ขั้นต่อไป
อ๋อจริงสิฉันจำเป็นจะต้องมีด้วยนี่นาลืมซะสนิทเลย
ใช่แล้ว เธอสามารถกดดูได้นะว่าเธอต้องการตัวอะไรตรงปุ่ม rebirth
ตรงปุ่ม rebirth เหมือนฉันต้องการกุ้งกับทุงทุงทุงซาฮูล่านะเนี่ย
โอ้ยแย่แล้วฉันโดนแช่แข็งเจ้านั่นมันหายตัวโอ้ยโอ้ยแย่แล้ว
น้อยแน่
เฮ้ยมันมี skill เยอะแยะเลยแสดงว่าถ้า rebirth เยอะๆนี่ก็อาจจะ
ชิกกี้มันขโมยไปแล้ว
เฮ้ยเจ๋งแจ๋วขอบใจมากเอ็นเจโอ้ยเจ้านั่นมี skill อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะ
โอ้ยอันตรายนะเนี่ย
แสดงว่าจะเกิดเรา rebirth ไปเยอะๆเนี่ยเราก็อาจจะมี skill แบบหายตัวแบบนั้นมั่งก็ได้นะเอ็นเจ
ก็จริงของนาย
ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ เดี๋ยวขอมองหาบรื้บรื้อปฏิปิมก่อนนะฉันต้องการตัวนั้นอ่ะ
บื้อบื้อประตะปิ้มเหรอ
ใช่แล้วอ่ะแต่ว่าไม่เห็นจะมีเลย
เอาล่ะชิกกี้ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว
อะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็เวลาที่ฉันจะกด rebirth อ่ะพวกเนี้ยจะหายหมดเลยใช่ไหมล่ะฉันจะฝากตัวโหดไว้กับนายก่อนละกันเฮ้ยชิกกี้มีคนจะขโมยของนาย
เฮ้ยเจ้าตันมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
โอ้ฉันตีใคร กระเด็นคู่เลยอ่ะ
โอ้ยแต่มันเดินไปหลังบ้านแล้วเอ็นเจหน่อยแน่หน่อยแน่จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนนี่แน่เดี๋ยวขอไปล็อกบ้านก่อนนะลืมล็อกบ้านเฮ้ย
เอ้ ย ที่สำคัญฉันว่าจะต้องคอยซื้อเจ้าพวกวิ่งไวด้วยอ่ะ
โอ้นั่นสินะอุปกรณ์ใช่ไหมโอ้ยวันนี้จะได้ rebirth ไหมเนี่ยโอ้นั่นไงบรื้บรื้อปัตปิมเจอแล้วนี่จึ๊บ
ใช่แล้ว งั้นฉันจำเป็นจะต้องขายเจ้าของที่แบบว่ากระจอกที่สุดก่อนออกไปแล้วกันนะเนี่ย
โอเคในตอนนี้ฉันก็ได้บรื้บรื้อปัตปิมมาแล้วพร้อมกับอีกตัวหนึ่งที่ชื่อเบลส์อับรูบูบูนะ
อะไรนะ
เบลส์อับรูบูบูอ่ะ
ชื่อฟังยากเหมือนกันนะเนี่ยชิกกี้
อ๋อมันชื่อเป็นอย่างนี้อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันหรือฉันอ่านผิดกันนะ
เอาล่ะต่อไปฉันจะซื้อทุงทุงทุงซาฮู รากับเจ้ากุ้งว่าแต่ต้องหากุ้งก่อนนะเนี่ยโอ้ได้กุ้งมาแล้วเอาล่ะชิกกี้ฉันว่าฉันน่าจะพร้อมสำหรับการ rebirth แล้วล่ะโอ้โหอะไรนะชิกกี้ทำไมบ้านนาย
เฮ้ยเจ้านี่มันขโมยอีกแล้วโอ้ยทำไมพยายามขโมยจังเลยเนี่ย นี่แน่เจ้าทุงทุงตัวนี้มันชอบขโมยอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
สงสัยมันอยากจะได้ตัวเนี้ยตัวบลัดรอตเนี่ยลิงสีแดงมีตอนช่วงอีเวนต์นะตัวเนี้ย
อ๋อ จริงด้วยแต่ว่าเจ้าลิงสีแดงของนายเนี่ยมันกำลังแบบว่ามีกลิ่นหอมยังไงล่ะ
โอ้มีคนอยากได้ตัวนี้ตัวอย่างนั้นเหรอเนี่ย
จิกกี้นายเปิดให้เขาฉันเอ้จิกกี้นายเปิดให้ฉันเข้าไปหน่อยสิ
ได้เลยเอานี่เข้ามา NJ โอ้ยเจ้าทุงทุงนั่นมันจ้องจะขโมยอย่างเดียวเลยนี่มันยังยืนรออยู่เลยเนี่ย
โหดร้ายชะมัดเลยอ่ะเอาล่ะฉันจะวางแถบไว้ตรงนี้นายต้องเดินระวังนะชิกกี้
ว่าแล้วฉันก็ไปซื้อ trap มาบ้างดีกว่านี่ชื่อ
โอ้ยชิกกี้เจ้านี่มันวางตัวนี่ได้ด้วยอ่ะ
โอ้ยมันวางป้อมปืนเฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วนี่แน่ล็อกเลยไม่ต้องออก โอ้ย NJ อันนั้นหน้าฉัน
อ๋อเหรอโทษทีนะ
จะขโมยไปไหนโอ้โหมันจ้องจะขโมยตัวนี้จริงๆนะเนี่ย
โหดร้ายชะมัดเลยอ่ะ
โอ้ยวันนี้ฉันจะได้ไปไหนไปเนี่ย
ว่าแต่ว่านายล็อกได้50 วิเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะเพราะฉัน rebirth ไปรอบนึงน่ะ
แล้วของฉันล็อกได้เท่าไหร่อ่ะ50
เอาล่ะฉันว่าฉัน rebirth เลยดีกว่าไหมอ่ะ NJ มาขโมยตัวสีแดงไปหน่อยสิ
นายต้องให้ฉัน rebirth ก่อนไหมอะชิกกี้
โอ้ จริงด้วยเธอได้ตัวครบยังอ่ะ
ฉันได้ครบแล้ว
โอเคโอ้โหแล้วฉันจะปกป้องสัตว์เลี้ยง brainrot ของเธอได้ไหมเนี่ย
นายตัวไหนโหดที่สุดอ่ะ
น่าจะเป็นแค่เจ้าตัวสีแดงตัวนี้แหละตัวลิงสีแดงนะจริงๆก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเธอ rebirth ก่อนละกันเดี๋ยวฉันขอล็อกบ้านรอบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันไป
โอเคเอางั้นก็ได้
เอาแหละล็อกบ้านชึบมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาตัวนี้ไปเก็บไว้ที่บ้านฉันเอง
นายเอาตัวใส่ลุงไปเก็บให้หน่อยส่วนที่เหลือก็
Ballerina cappuccina.
ชึบชึบชึบไปแล้วไปแล้วเฮ้ยโอ้โหตัวสายรุ้งอย่างเท่เลยปึ๊บโอเคตัวสายรุ้งอยู่ที่บ้านฉันแล้วเอ็นเจ
โอเคส่วนที่เหลือก็คงต้องบอกลากันแล้วล่ะ mythic ทั้งหลายงานฉัน rebirth เลยนะไป rebirth แล้วโอ้ยเกลี้ยงเลยโบบี58 วิจิตใจฉันว่างเปล่าเหลือเกิน
เฮ้ยมาเอาตัวนี้คืนไปเร็วเอ็นเจตัวสายรุ้งของเธอเอาไปเลยแล้วก็ฝากเอาตัวสีแดงไปด้วยนะ
ได้เลยรอฉันแป๊บหนึ่งว้ายชิกกี้มีคนมาตีฉันน่ะ
โอ้ยมาตีทำไมล่ะเนี่ยสงสัยเจ้านั่นมันก็เล็งไว้เหมือนกันนะเอ็นเจ
เป็นไปได้เอาล่ะงั้นที่ฉันก็ซื้อที่เหลือดีกว่าดูซิว่า rebirth ต่อไปฉันต้องทำอะไรโอ้มันจะต้องใช้เจ้าโบเนก้าเบลอๆแล้วก็เบลอๆมันจะพิมพ์นะเนี่ย
เอาล่ะเอ็นเจฉันอยากจะ rebirth แล้วเธอเอา brainrot ฉันไปให้หมดเลยนะเข้าใจไหม
โอ้ไม่ต้องพูดฉันก็หยิบมาแล้ว
<laughs>
โอ้ยไก่ชะมัดเลยนะเนี่ยอยากรู้เหลือเกินว่าถ้าเรา rebirth ไปถึงขั้นสุดมันจะเป็นยังไงอ่ะ
นั่นสินะโอ้ตัวนี้ตัว ทองฉันซื้อตัวทองไว้ด้วยเธอก็ทยอยขโมยตัวทองฉันมาใส่ตรงกลางด้วยนะเข้าใจเปล่า
Nubini pizza. Boneca.
เข้าใจแล้ว
อยากรู้ว่าเต็ม25แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ต่อไปก็เป็นบื้อบื้อประพิมพ์ฉันก็จะพร้อม rebirth แล้วเอาล่ะงั้นฉันจะขโมยตัวสีทองไปแล้วนะว่าแต่ทำไมเราต้องอยู่ไกลกันขนาดนี้ด้วยเนี่ย
Bombardino.
นั่นสิอย่างไกลเลยอะ
บื้อบื้อประพิมพ์
อ๋อบ้านฉันมีบรื้บรื้บปัทพิมพ์อยู่นะเอ็นเจ
จริงเหรอ
ใช่แล้วมีบรื้บรื้บปัทพิมพ์แล้วก็ตัวกบที่เธอต้องการน่ะเจ้าเบากาอัมบาราดาดูอ่ะ
จิก อ๋อฉันได้แล้วอ่ะฉันจะขโมยบลื้อบื้อประพิมพ์ไปละกันนะบื้อบื้อประพิมพ์
แล้วก็ในตอนนี้ฉันจะทยอยซื้อเจ้าแบบว่าเจ้าตัวทองทั้งหลายแหละเธอก็เอาไปยัดตรงกลางให้ด้วยนะ
Fluri Flura.
เข้าใจแล้วอยากรู้เหมือนกันนะว่าครบ25แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้เราจะมีโอกาสได้เจ้าฉลามแบบว่า เรนโบว์ตัวนี้หรือเปล่านะอย่างเท่เลยอะ
เอาล่ะครบแล้วฉันสามารถแล้วนะว่าแต่นายจะ rebirth ก่อนใช่ไหมอ่ะ
พอไหนๆเธอก็มีครบแล้วเธอดีก่อนก็ได้โอ้ยเดี๋ยวนะตรงนั้นบรื้อบรื้อบัตพิมบรื้อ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 
บรื้อโดนเบลอเลย
บรื้อบรื้อไปแล้วเดี๋ยวหาบรื้อบรื้อตัวใหม่ก็ได้
แล้วประเด็นคือเราเกิดกันไกลมากเลยอย่าคนละยอดกันเลยมา 3ตัวแล้ว
Dicus Bombicus.
เอาล่ะตัวที่4กำลังมาโอ้ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนี่ตัวทอง
Tim Cheese.
แก๊งสเตอร์เป็นไงล่ะแก๊งสเตอร์เรียบร้อยแบรี่แบรี่ดีกูสบอมบีกูสหอยชื่อยาวเวอร์นายอย่าลืมบื้อบื้อปัตพิมนะชิกกี้
ฉันยังไม่เห็นมาสักตัวเลยอ่ะมีตัวที่เดินผ่านไปแล้วแล้วก็ยังไม่มาอีกเลย
อ๋อจริงด้วยแฮะเอาละต่อไป ตัวสีทองนายได้ฉันเก็บตัวไหนอีกอะอูตัวสุดท้ายโอเค
แต่จะเอาพวกคาปูชิโน่ด้วยไหมอ่ะ
ไม่เอาว่ะ
ถ้าไม่เอาอย่างงั้น
เฮ้ยชิกกี้ซื้อตัวสีทองไปด้วย
โอเคโอ้คาปูชิโน่นินจาแอสซัสซิโน่โอ้โหคาปูชิโน่แอสซัสซิโน่นี่อย่างเท่เลย
Cappuccino
เอาละเรียบร้อยฉันเอามาแล้วคาปูชิโน่เห็นแล้วหิวเลย
โอเคพอเธอเสร็จคาปูชิโน่ใช่ไหมเดี๋ยวฉันก็จะทำการ rebirth เลยทันทีไปแล้วนะแต่แน่ใจนะว่าไม่
โอเค
เอาพวกคาปูชิโน่3ตัวเนี่ย
Talpa di ferro.
เฮ้ยไม่เอาหรอกเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะนี่เห็นไหม legendary นี่ก็มาแล้วอะ
โอเคถ้างั้น rebirth แล้วนะไปแล้ว let's go เรียบร้อย rebirth เรียบร้อยแล้วแล้วดูเหมือนว่าตัวต่อไปที่ฉันต้องการคือ
คือตัวอะไรอยู่
ทูเรเมโร ทูรินชิคากับเจ้าลิงแชมเปญซีชิมแปนซี
โอ้ ลิงชิมแปนซี
ใช่แล้ว
อะไรคราวนี้ถึงรอบนายบ้างขโมยตัวทองฉันไปด้วยนะ
ได้เลยโอ้โหไก่เท่
ส่วนฉันต้องการบลื้อบลื้อปัจจพิมพ์แต่ว่าบลื้อปัจจพิมพ์ของฉันมันเป็นตัวสีทองอะมันใช้ได้ไหมอะ
Frigo Camelo.
อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันเธอลองกดดูตรง rebirth สิว่ามันได้หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ได้นะชิกกี้
เจ๋งแจ๋วเอาแหละโอ้โหเดี๋ยวนะขอวิ่งขโมยก่อนเพราะว่ามันไกลมากเลย
โหดู legendary มารัวๆเลยอะชิกกี้
โอ้จริงเหรอแจ๋วเลยโอ้แต่ฉันซื้อโอ้โหอยากได้ฮะแต่ว่าไม่มีตังค์
6 ล้านโหเสียดายเงินนะกด rebirth ไปมีตั้ง 400 ล้านเนี่ยแต่ว่าเป้าหมายของเราคือ
Ballerina Cappuccina.
rebirth ให้เยอะที่สุดเฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรวะแบบอ๋อตกใจ
ฉันเองฉันขโมยมาเองเอ็นเจ
เอาล่ะแล้วนายก็เอาอูฐนายคืนกลับไป
ฉันกำลังไล่เก็บอยู่รอแป๊บนะเอ็นเจ
มันไกลเกินอ่ะ
เอว่าแต่ตัวที่ฉันต้องการนี่มันเป็นยังไงล่ะเนี่ย
ฉันก็มองไม่ เห็นด้วยสิ
Tung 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 sahur.
มันเป็นตัวสี่ขาแล้วก็มีหางปลาด้วยเธอพอจะคุ้นหรือเปล่าเอ็นเจ
สี่ขามีหางปลาเหรอตอนนี้ยังไม่คุ้นเลยอ่ะหรือมันอาจจะผ่านไปแล้วฉันก็ไม่ทันสังเกตสี่ขามีหางปลาโอ้
Frigo Camelo.
mythic มาแล้วเจ้าลิ ง
Orangutini ananas.
ลิงอุรังอุตังเหรอ
ใช่แล้ว
เธอจะให้ฉันขโมยตัวนั้นเก็บด้วยหรือเปล่า
เก็บด้วยก็ดีนะชิกกี้โอ้ยทำไมเจ้านี่อย่ามาเยอะจังเลยลาลีลาลาลาลีลาลาลา
Svin.
โอ้ยไกลชะมัดเลยกว่าจะขโมยหมดนี่เหนื่อยตายเลยเนี่ย
ตัวที่นายต้องการนี่มันหายากเหมือนกันนะเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าฉันออกแล้วเข้าใหม่มันจะเกิดที่เดิมไหมเนี่ย
Orangut.
ลองดูก็ได้นะฉันก็อยากรู้เหมือนกัน
Boneca Ambalabu.
โอเคแล้วรอแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวขอขโมยตัวนี้ก่อนเอ็นเจรอแป๊บลองดูลองออกเข้าใหม่ดูซิมันจะย้ายที่ไหม เอ๊ะกลับมาแล้วเหรอเฮ้ย
กลับมาแล้ว
ที่เดิมเลย
โอ้โหเซ็งเลย
ดูเหมือนว่าเราจะต้องวิ่งไกลๆแบบนี้เรื่อยๆแล้วแหละ NJ
เอ้ยฉันได้หมูเรนโบว์มาด้วยอ่ะ
โอ้โหหมูเรนโบว์เท่ดีแฮะ
แต่มันแค่100 ต่อวินาทีเองตัวสีทองฉันก็เยอะโอ้โหเพียบเลยชิกกี้ตัวสีทอง
Blueberry octopusini.
โอ้โหฉันขนไม่ทันแล้วเนี่ย
ชิกกี้นายเอาไปวางตรงกลางหรือยังอ่ะนายเอาสีทองไปไหนอ่ะ
ปลาหมึกนี่มันตัวแพงเหรอ NJ
อันนี้หรือเปล่าชิกกี้สีขาวไม่หางปลาเนี่ย
Boneca la
โอ้ยตัวนั่นแหละใช่เลย
เดี๋ยวฉันกดซื้อไว้ให้ก่อนละกัน
Trulimero
เฮ้ยแป๊บนึงนะฉันกำลังถือตัวนี้อยู่โอเค
Trulicina.
นี่แหละเจ้าตัวแมวสี่ขา <laughs> มีหางปลาด้วยตัวอะไรล่ะเนี่ยเอ้ยเอาแหละได้เวลาขนสีทองบ้านฉันก็มีสีทองให้ขนนะ NJ
เข้าใจแล้วฉันกำลังจะขโมยไปขโมยเดี๋ยวนี้เลย
อุ้ยฉันเกือบ ขโมยเจ้าเบอร์เบอร์ปาจะปิ้มของเธอแล้ว
Talpa di ferro.
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้แล้วก็นี่ไงอีกตัวนี้ที่ฉันต้องการนี่ชิมแปนซีบาเรนาบินี่นะ
โอ้ยยังก็แปลว่านายก็ได้ครบแล้วนะสิ
ใช่แล้วจืบได้แล้วชิมแปนซีโอ้นู่นก็ชิมแปนโอ้โหไปแล้ว
Chimpanzini bananini.
NJ
ไม่
ทุงทุงทุงซาฮูราสีทองคำยัดเข้าไป12แล้ว
โอ้ทองคำ เอาล่ะถ้าเกิดว่านายขโมยตัวสีทองของฉันไปหมดแล้วฉันจะกด rebirth แล้วล่ะ
Nina Bombardino.
โอเค
แต่ว่าก่อนอื่นฉันว่าฉันจะต้องซื้อของก่อนอุ้ยสีทองมาอีกแล้วอ่ะโอ้ยสีทองมาเต็มเลยชิกกี้
บ้านฉันก็มีสีทองอยู่นะ NJ
ไหน
คือโอเค14 NJ ซื้อตัวนี้ให้หน่อยฉันได้ไปขนจากบ้านเธอ
15 โอเคเรียบร้อย
Bombardino.
แล้วก็บ้านฉันก็ยังมีอีกหนึ่งตัวมั้งถ้าจำไม่ผิด
ตัวนี้สินะวู้บนตัวสีทองนี่มาเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย
นั่นสินะหาไม่ยาก
16 แล้วโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วชิกกี้แล้วนี่คืออะไรหมูดำ
Svinina.
เอาแหละตัวสุดท้ายของบ้านเธอแล้ว NJ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ17โอเคเอาแหละ NJ rebirth ได้เลย
Talpa di ferro.
อ่ะนายยังไม่เอาสีทองมาหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเธอก็ rebirth ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวฉันเอาไปไว้บ้านฉันก่อนเอาเป็นว่าอีกตัว นี้ตัวนึงก็ได้จึ๊บหนูทองคำหนูปากนกเอ๊ะตัวอะไรกันแน่ล่ะเนี่ย
Talpa di ferro.
เออก็นั่นน่ะสิงั้นฉันกด rebirth เลยนะ
อ๋อชึบโอเค rebirth ได้เลย
ว้าบเรียบร้อยไม่เหลือสักกะบาทเดียว
นะทีนี้ก็ต้องหาเจ้าตัวแมวปลาแล้วก็ลิงกล้วยให้เธอสินะ
แมวป่าลิงกล้วยพูดจางงไปหมดเลยนะเนี่ย
ก็นี่ไงลิงกล้วย
เอาเจอแล้ว
เจอตัวอะไรอ่ะ
แมวป่า
โอ้โหเจ๋งแจ๋ว
ตังไม่พอชิกกี้
อ๋อตังค์ไม่พอเหรอ
ใช่เดี๋ยวต้องการทั้ง20,000นะ
โอ้ยโอ้โหอ๋องั้นตอนนี้ก็ได้เวลาที่เธอจะขโมยจากฉันแล้วสิเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันซื้อเจ้าแมวปลาไว้ให้ ก่อนแล้วกัน
Trulimero truli.
โอเค
โอ้
ฉันจะเอาเจ้านี่
เอ็นเจซื้อตัวนี้ให้หน่อยนี่แวะซื้อตัวนี้ด้วย
ฉันไม่มีตังค์ชิกกี้
1,000เดียวเอง
โอเคต่อไปเหลือเจ้าลิงกล้วยเจ้าลิงกล้วยโอ้โหลีลาลีลาลีลาโอ้ยสีทองเต็มไปหมดเลยชิกกี้
Talpa di ferro.
โอ้โห เอ็นเจเธอต้องไปขโมย
Nubini Sanini.
เดี๋ยว
โอ้
Svini bar.
เธอต้องไปขโมยจากบ้านฉันส่วนฉันเดี๋ยวจะขนทองโอ้โหนี่มันกองทัพทองมาบ้านเธอกันเต็มเลยมาเพิ่มอีกแล้วเอ็นเจ
โทษที วืดวืดวืดเอาละกลับบ้านกันบาเลรีนา
Nubini Pizzanini.
โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็บอกเลยว่าครบแน่นอน
จริงมันขั้นสุดถึงกี่ขั้นเนี่ย25ตัวใช่ไหม
25 ตัวตอนนี้20แล้วโอ้
โอ้ ยแค่5ตัวเอง
เดี๋ยวนะก่อนที่เธอจะเอาไปฉันขอเก็บตังค์ก่อนชึบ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 ฉันต้องการตังค์12 ล้านในการ rebirth อะเอ็นเจ
โอ้ย เรารีบขโมยซะด้วยฉัน
<laughs> ไม่เป็นไรอันที่เหลืออย่าเพิ่งขโมยนะเดี๋ยวรอฉันก่อน
เข้าใจแล้ว
ตอนนี้ก็
Talpa di ferro.
ทยอยขโมยตัวทองไปก่อนแล้วกัน
นายเอาตัวทอง
กำลังเดินไปบ้านฉันน่ะ
นายหายไปไหนเดียวมา นี่มา
Talpa di ferro.
ชึบ22ตัวขาดอีกแค่3ตัวเท่านั้นโอ้เดี๋ยวนะอันนี้มันระดับ mythic โอ้อันนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันนะเนี่ย NJ
อันไหนเหรอ
ฉลามเครื่องบินเอ้ย
โอ้ยลิงกล้วยนี
อ้าว่เดินผ่านเจ้าตัวนี้ฉันไปเฉยเลยนี่ฉันหมายถึงตัวนี้เครื่องบินจระเข้
อ่ะ อู้ อันนี้ก็เจ๋งอะชิกกี้ซื้อเลย
อ๋อได้เลยชึบ
Bombardiro.
แต่ไม่มีตังค์อะโหให้ตายเหอะจะซื้อตัวลิงกล้วยก็ซื้อไม่ได้ตังค์ไม่พอ
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าฉันชึบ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 เท่าไหร่แล้วตอนนี้ชึบชึบชึบ
โอ้ฉันมีตังค์พอแหละไปไม่ทันไม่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 
เฮ้ย <laughs> โอ้ยไม่ทันลิงกล้วย
ให้ตายเถอะเดี๋ยวมันก็มาอีกฉันมั่นใจแล้วอีกกี่ ตัวชิกกี้
Liri lilla
อีกแค่3 ตัวเท่านั้นก็จะครบแล้ว
เอาละงั้นฉันเอาทุงท้องไปก่อนแล้วกันนะ
ส่วนฉันก็เอาลิลี่ลาลี่ทอง
โอ้ยนั่นไงลิงกล้วย
ไหนลิงกล้วยเอ็นเจ
โอ้ย
Banadolfinita.
<laughs> นี่มันไม่ใช่ลิงกล้วย <laughs> นี่มัน dolphin นี่มันอะไรนะปลาโลมา
โดนหลอกซะได้ฉัน
ปลาโลมากล้วยเอ็นเจคนละตัว
ให้ตายเหอะเห็นปีกล้วย
<laughs>
23ตัวแล้วชิกกี้เอาละตัวที่20ตัวที่24
เราก็ตัวที่25อยู่ที่ฉันเอ็นเจฉันกำลังแบกมาเลย
โอเคโอ้ยลิงกล้วยของจริง
ไหนลิงกล้วยซื้อได้ไหมมีเงินเปล่า
ฉันมีอยู่นะไปเล
Cesini bananini.
ยครบแล้ว
เอ็นเจมาดูแล้วตอนนี้จะครบ25ตัวแล้ว
ไหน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 มันจะเกิดอะไรขึ้น
เอาแหละเข้าไปเลยชึบว้าว
อุ้ยมาทีนอู้เอ๊ะแล้วนั่นอะไรนั่นอะไรอ่ะ
เอ๊ะ โอ้มันทำให้ตัวที่ออกมากลายเป็นสายรุ้งอย่างนั้นเหรอ
โอ้ แต่ว่ามัน1,200ก็โอเคอยู่มั้งเนี่ยชิกกี้
โอ้โหจากตัวกากๆที่มันได้แค่15ต่อวิกลายเป็น 1,200 ต่อวิเอ็นเจ
ซื้อสินายซื้อเลยซื้อเลย
โอ้โห
แต่ว่ามันเป็นแค่ตัวเดียวเหรอหรือว่ามันสุ่มมาชิกกี้
นั่นสิมันทำให้ เส้นทางกลายเป็นสายรุ้งแล้วไงอะ
ไม่เห็นมีตัวไหนเป็นสายรุ้งอีกแล้วอ่ะ
ออกมาแค่ตัวเดียวเองอะที่เป็นสายรุ้งอะ
วิ่งอ่ะไม่ใช่
ออกมาสิสายรุ้งออกมาเลย
โอ้ยจะบอกนะความพยายามของเราคือแค่ตัวเดียวอ่ะ
เอ๊ะแต่ว่าสายรุ้งยังอยู่นะ
อ๋ออาจจะสุ่มแน่เลยอะถ้าอย่างนั้นน่ะมีอีกไหมอ่ะ
อ๋อนี่ไงมันเขียนบนตู้ NJ ว่าคูณ10 spawn chance ก็คือมีโอกาสเกิดคูณ10เท่าเลยนะ
โอ้10 เท่ายังไงไม่ค่อยจะมีเลยนะเนี่ย
โอ้โหโอกาสเกิด 10 เท่าที่จะเป็น
Nubini Pizzanini.
rainbow
ก็เจ๋งดีนี่นา
เราก็มีเวลานับถอยหลังน่าจะ15นาทีมั้งตอนนี้เหลือ13นาทีแล้วโอ้ก็เจ๋งอยู่นะ
ฉันจะซื้อตัวสีทองไว้
NJ เพราะว่านี่ดูไอ
Liri lilla
เจ้าตัว Legendary จะออกมาในอีก2นาที1 นาทีครึ่ง
โอ้ ก็หมายความว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ Legendary จะกลายเป็น rainbow นะสิอ้าว
เป็นไปได้เป็นไปได้
แล้วโผล่มาทำไมตอนนี้เนี่ยหมุนติ้วติ้วมาเร็ว
เดี๋ยวรอดูก่อนนะถ้า Legendary ออกมาพร้อมกับ Rainbow ที่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ
ใช่ไหมล่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อตัวสีทองยัดตอนนี้ อีกมันจะได้ไหมอ่ะ
Tung tung tung.
เหมือนเครื่องจะปิดอยู่นะตอนเนี้ย
อ๋อ
เอาล่ะแต่ว่าเงินฉันพร้อมที่จะ rebirth แล้ว NJ ได้เวลาที่เธอจะขโมยสัตว์เลี้ยงกลับไปแล้วแหละ
โอ้ยตัวสีทองฉันเยอะซะด้วยสิแป๊บหนึ่งอ่ะฉันขอเก็บก่อนมีกี่ตัวที่อยากให้ขโมยอ่ะชิกกี้
ก็มีอูฐ2ตัวลิง1ตัวแล้วก็ปลาหมึก1ตัว NJ
อูฐ2ตัวลิง1ตัวปลาหมึก2ตัวเลยเหรอ
ปลาหมึกตัวเดียวอ๋อแล้วก็นี่ตัวนี้ด้วยตัว rainbow ใหม่เนี่ยเจ้านี่ก็แพงเหมือนกันใช่โอ้โหแล้วก็เจ้า
เจ้านี่สินะ 1,000 เลย พอๆนี่เลย
เครื่องบินจระเข้นี่ด้วย NJ
ก็เกือบทั้งบ้านแล้วนะเนี่ย
<laughs> เอาล่ะ Legendary มาหรือยัง20 วิคอยดูเลยว่า Legendary จะกลายเป็น rainbow หรือเปล่า
โอ้ยมีแค่ตัวเดียวเองเนี่ยที่กลายเป็น rainbow เนี่ย
โอ้แต่มันบอกว่าคูณ10เท่าเลยนะ
10 เท่าเราไม่เท่ากัน
เอาล่ะมันนับถอยหลัง5 4 3 2 1 ออกมาเลย Legendary Rainbow เทนเทน
โอ้ยให้ตายเหอะ
เฮ้ยออกมาแต่ Legendary ไม่มี Rainbow ติดมาแฮะเจ๋งกระจอกชะมัดเลย NJ
ก็นั่นน่ะสิ
นี่คูณ10จริงไหมเนี่ยยังไม่เห็นออกมาตัวเลยอะสักตัวเดียวก็ไม่มีมีแค่ตัวแรก
วายก็นะ 10% เอา10 คูณ 10ใช่ไหมอ่ะแปลว่าปกติมันน้อยมากเลยเหรอเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้แล้วดูสิเธอเข้าเกมมาแป๊บเดียวเธอได้เจ้าตัวนี้มามันไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอเนี่ยฮะ
ตัวอะไรเอ่ย
บารารีน่า rainbow เนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
และแบบไม่มีทางใส่ลุงด้วยนะตอนนั้นอยู่ดีก็โผล่ออกมาโชคดีเกิน
เขาเรียกว่าดวงของพี่มันเข้มข้นมากน้อง วันนี้ตัวอะไรเนี่ยกุ้งกล้ามทอง
<laughs> กวางต่างหากล่ะดูยังไงก็กวางผสมกันอะไรสักอย่าง
เอาล่ะเดี๋ยวขโมยตัวโหดนายก่อนเอาล่ะเรียบร้อยชิกกี้สำเร็จแล้วฉันเอามาให้หมดแล้วไม่ต้องห่วงสบายใจได้
งั้นก็ได้เวลาที่ฉันจะ rebirth เรียบร้อยแล้วสินะ
ใช่แล้ว rebirth เลย
rebirth เลย let's go โอ้ เรียบร้อย
ไหนดูซิว่าในนี้มัน rebirth แล้วได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง
นี่เลย NJ rebirth แล้วได้อะไรมาเนี่ย Tracer gun ปืนช็อตไฟฟ้า
ว้าวเจ๋งแจ๋ว
มี grappling hook ด้วย swing across the map with speed ว้าว
ว้าวชิกกี้ดูมันทำ rainbow เป็นเจ้าตัวนี้สิ
ตัว noob ที่เป็น rainbow เนี่ยนะ
เฮ้ยเสียดายชะมัดเลยอ่ะ
ใช่ rainbow นี่คูณถึง10เลยนะ NJ รู้เปล่า
โอ้ยเซ็งเลย
เอาแหละไม่เป็นไรวันนี้ภารกิจ rebirth ของเราก็สำเร็จแถมเรายังเปิดเครื่องนี่ได้ด้วยนะ
ใช่แล้ว
โอเคฝากน้องๆช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย